า คณะกรรมาธิการของวุฒิสภาจัดสัมมนาเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ กับการสนับสนุนภารกิจด้านนิติบัญญัติ โดยมีนายบุญส่งน้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ในฐานะประธานกรรมาธิการวิชาการของวุฒิสภา เป็นประธานเปิดการสัมมนาและนายชิบจิตนิยม สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะอนุกรรมการเสริมสร้างความรู้ในวงงานนิติบัญญัติกล่าวรายงาน พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา นางมันทิตาสถานไตรภพเลขาธิการวุฒิสภา ผู้บริหารบุคลากร สำนักงานเลขาธิการ และผู้ปฏิบัติงานของสมาชิกวุฒิสภาเข้าร่วมสัมมนานายบุญส่งน้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ในฐานะประธานคณะกรรมการวิชาการของวุฒิสภากล่าวว่า เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มีความสำคัญและได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน โดยจุดประสงค์ของการใช้ เอ ไอ คือการช่วยให้สามารถตัดสินใจในสิ่งที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น ด้วยข้อมูลที่มาจากการสกัดของ เอ ไอ และที่สำคัญสามารถช่วยให้ทำงานลดน้อยลงในการปฏิบัติภารกิจของวุฒิสภา ในฐานะองค์กรด้านนิติบัญญัติจำเป็นต้องมีการใช้ข้อมูล เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานเป็นจำนวนมาก และบางครั้งต้องการความรวดเร็ว ดังนั้นเพื่อลดระยะเวลาในการดำเนินการ จึงจำเป็นต้องนำเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยดำเนินงาน โดยการสัมมนาครั้งนี้นับว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่สมาชิกวุฒิสภา ผู้ปฏิบัติงานให้แก่สมาชิกวุฒิสภาและบุคลากรในวงงานสภา